เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการห้องรับแขกวันนี้เราอยู่กับครูกิฟต์นะคะ ซึ่ง
นาริสาศรีตบุตร
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเธอเป็นเอ่อในส่วนของเทรนเนอร์ในส่วนของคอร์สที่เป็นประเด็นนะคะ
อืม เทรนเนอร์
สำหรับใน
Talk of the Town
เห็นบอกว่าถึงขนาดที่ว่าน้องคนที่ช่วยดูแลในเรื่องของสถานที่
ค่ะ
เอ่อในคือบอกว่าคุณคุณ train ในในโรงแรม
ใช่ค่ะโรงแรมแบบระดับห้าดาวอะค่ะ
อืม
ก็คือเราให้เกียรติผู้หญิงที่มาเรียนนะคะ
อืม
แล้วผู้หญิงที่มาเรียนหลายๆท่านเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางสังคม
อืม
การศึกษาดีระดับด็อกเตอร์เป็นคุณหมอก็เยอะ
อืมฮึ
เป็นอาจารย์ก็เยอะ
อืม
นะคะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆก็เยอะหลายท่าน
อืม
ดังนั้นเราจัดในสถานที่ดี
อืมฮึ
อาหารเราก็เลี้ยงนะคะเอ่อก็คือมันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ค่ะ
ยังไง
เนื่องจากมันออกมาเป็นกระแสสื่อ
อืม
สองวัน
สื่อสื่อส่วนใหญ่โจมตีว่าเป็นคอร์สที่ทำให้เนี่ยอย่างที่บอกศีลธรรมเอ่ยเสื่อมเสียเอ่ยหรือเป็นคอร์สที่แบบอะไรทำให้ผู้หญิงล่านมากขึ้นอ่ะ
อืม
สื่อส่วนใหญ่นำเสนอข่าวในแบบที่ขายข่าวกิบขอพูดแบบนี้ดีกว่า
อืม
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 เอ่อมากกว่านำเสนอข่าวในลักษณะที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม
อืม
นะคะดังนั้นกระแสมันก็เลยออกมาค่อนข้างจะบิดเบือนจากความจริงไปไกล
อืม
เพราะว่าแทนที่มันจะนำเสนอว่ามันมีประโยชน์ยังไงกลับนำเสนอในมุมที่ว่ามันเหมาะสมยังไง
อืม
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 เออเรามองกันคนละมุม
อืม
ในเมื่อไปเล่นในมุมที่ว่ามันเหมาะสมยังไงมันก็เลยทำให้เจ้าของโรงแรมไม่พอใจ
อืม
อืม
นะคะแล้วอาจจะมีมุมมองหรือ mindset ต่อนวดกับอืมอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ในลักษณะที่เป็นเรื่องสกปรก
ค่ะ
ผลก็คือสองวันก่อนงานเขาต้องการเอา
สถานที่
เขาจะต้องการเอาออกไปจากโรงแรม
อ่าก็คือจะกำจัดคอร์สนี้แหละ
อืม
กำจัดงานสัมมนานี้ที่ได้จ่ายเงินจองโรงแรมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วกำลังจะเริ่มขึ้นหมดแล้วทีนี้น้อง
อืมอืม อืม
sales manager ของโรงแรมที่ขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม เนี่ยแหละ
ค่ะ
มอม้าประมาณเนี้ยอยู่แถวสถาเอ่อสนามกีฬาแห่งชาติก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องจัดให้เขา
อืม
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ที่คุณจะไป cancel งานเขา
ที่คุณจะไป cancel งานเขาเขาก็ทำตามระเบียบทุกอย่างจ่ายเงินทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
แล้วน้องเขาอธิบายว่ารูปแบบการเรียนการสอนก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่อนาจารเราใช้คนจัดงานใช้ผักผลไม้
อืม
ทุกอย่างไม่มีอะไรโป๊เลย
ก็เหมือนตอนเรียนเนี่ย
ใช่
ก็เหมือนตอนเรียนดีที่เราเรียนกันนะก็สอนสวมถุงยาง
ใช่
ตอนอยู่มหาวิทยาลัยบุ๋มตอนบุ๋มอยู่มหาวิทยาลัย
อ่า ค่ะ
ขึ้นนี่เลยค่ะอยู่ห้องฮอใหญ่เลยค่ะแล้วก็ให้เด็กผู้ชายที่กล้าหน่อยก็ขึ้นไปสวมถุงยางกับเอ่อกล้วย
อ่า
อ่า
อืม
มันเอาไปหนีบหว่างขาแล้วก็สวม <laughs> ด้วยความเคยชิน
ใช่ค่ะ
เออ
ด้วยความเคยชินมันต้อง
อ่าเออ
เออที่เป็น
อยู่ในท่าถนัด
อ่า
ถูก
ใช่ไหมมาวางกับโต๊ะไม่ใช่ท่าถนัดเลยเออ
เออ
ทีนี้เนี่ยมันก็คือน้องเขายืนยันยืนกรานที่จะให้จัดผลก็คือน้องโดนไล่ออก
ค่ะ อืม
ซึ่งกิบไม่โอเคมากๆกิบไม่โอเคมากๆที่ไม่โอเคมากๆคือ กิฟไม่โอเคกับมุมมองของเจ้าของโรงแรม
อืม
เอ่อเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
อืม
เอ่อโดยที่ขาดข้อมูลความรู้และความเข้าใจ
อืม
ทำให้เขาตัดสินใจทำอะไรที่มันแบบเป็นการเบียดเบียน
อืม
ผู้อื่นไปด้วยอารมณ์
อืม
อืม
แล้วแล้วสิ่งที่รู้สึกซาบซึ้งกับน้อง sales manager ก็คือนอกจากเขาเป็นคนเป็นเซลล์ที่เก่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เขายังเป็นโดยโลกส่วนตัวเขาเนี่ยคุณพ่อเสียแล้ว
อืม
เลี้ยงคุณแม่อีก
ค่ะ
เป็นลูกกตัญญูค่ะ
อืม
ไม่พอยังเป็นเด็กที่ทำเพื่อความถูกต้อง
อืม
คือตามความถูกต้องแล้วต้องจัดงานให้นางก็ยืนยัน
ค่ะ
แล้วก็แลกมาด้วย
การถูกไล่ออก
ใช่
อืม
ตอนนี้ตกงานเพื่อให้ผู้หญิงร้อยกว่าคนได้มีสิทธิ์เรียน
กลับไปมีชีวิตคู่ที่ดีขึ้น
ใช่
เออ แล้วทำไม
ต้องมาเห็นแต่ละคน
แต่มันมันคำว่าชีวิตคู่ที่ดีขึ้นนี่คือมันเป็นปัญหาครอบครัวแต่มันแต่ถ้ามันเป็นร้อยร้อยคนขนาดนี้มันเป็นปัญหาสังคมนะ
ใช่แล้ววิบางคนนี่แบบมายืนรอหน้าห้องถามว่ายังเข้าอีกได้อีกไหมบอกไม่มีแล้วค่ะเนี่ยยืนเรียนกันละที่
อืม
เออ
นั่งก็ไม่พอนี่ยืนเรียนจริงๆกันนะคะห้องแตก
คือคนเราไม่เปิดไง เปิดจริงๆกันไหมว่ามาถึงเวลาที่จะเปิดกันจริงๆกันไหมว่าสังคมไทยเรามีปัญหาตรงนี้ แล้วมันหาทางออกไม่ได้ใครจะไปหานั่งจิตแพทย์หรือมันก็ไม่ใช่เรื่อง
สังคม ก็เขาอาจจะ happy กับการที่ผู้ชายไปลงอ่างอาบอบนวดกันมั้งเพราะว่ามันมีธุรกิจอยู่นี่ใช่
อืม
โอ้
ไหม
ใช
ยกิฟเนี่ยโดน
่
เออ
โดนคนเสียประโยชน์
เออ
เอ่อ
พวกที่ทำธุรกิจใช่ไหมด้านมืดเออ
ใช่โจมตีหนัก หนักมากเอาคุณคิดดูสิถ้า คุณดู
ถ้าสามีภรรยา happy อยู่ที่บ้านกันไอ้พวกอาบอบนวดก็เจ๊งค่ะ
ใช่
อืม
เด็กๆอีหนูอีหนูก็ตกงานนั่งไปเป็น
ไหม ใช่ไหมคะ
เรียงเบอร์ไม่มีใครมาเลือก
คุณ
อืม
อ่ะลองดูแล้วกันในประเทศที่เจริญแล้วเขามีร้านนวดกระปูเหรอ
ไม่มี
อุ้ยตายแล้วหลุด
อืม
อืมแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เติบโต
เออ เต็มริมถนนเลยเนี่ย
เติบโต
ธุรกิจสีเทาขอใช้คำว่า
มันเป็น
เออ
ธุรกิจสีเทา
มันเป็นเรื่องของ demand และ supply
ค่ะ
ถ้ามันไม่มี demand มันก็ไม่มี supply
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ
เออ
แต่ดังนั้นเนี่ยคือนี่คือภาพสะท้อนปัญหาบ้านเรา
อืมอืม
อืม
นี่คือภาพสะท้อนปัญหาบ้านเรา
อืม
เออ
อืม
บางคนไม่ยอมรับปัญหาไงคะพี่บุ๋มน้องกิฟค่ะ
อืม ไม่เปิดใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งซึ่งนอกนอกเหนือจากเดี๋ยวคุณสอนแต่นวด
เออ ก็ บ้านเราบอกว่า อืม
ไอ้นั่นอย่างเดียวเหรอหรือสอนอย่างอื่นด้วย
สอนทุกอย่างค่ะอันนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนิดเนี่ยใน
แค่เป็นหนึ่งในร้อยคอร์ส
คือเรามีเราเราสอนกิฟสอนเนี่ยทักษะการสื่อสาร
อืม
เออ
ทักษะการอยู่ร่วมกัน
นี่ผมชอบอันนี้มากเลยเขาเขียนเลยนะเทคนิคการสื่อสารเพื่อให้ผู้ชายรับรู้ความต้องการ
เดี๋ยวนะ
คือที่ผ่านมาผู้หญิงไม่กล้าพูดหรือไม่รู้จะพูดยังไงเพราะ
เออ พี่
อืม
ว่าต้องต้องพูดว่าชมอย่างเดียวอะ
พี่ น้อยๆหน่อยพี่พี่เบาๆหน่อยพี่พี่อ่อนหวานหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เอออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
หรือมากหน่อยหรือหรือหรือขอนานกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะหรือ เทคนิคการค้นหาความต้องการลึกๆที่ซ่อนอยู่ในใจชายเออ
อืมอืมอืม
หรือว่าวิธีการรับมือความต้องการที่ไม่ธรรมดาของผู้ชาย
อืม เฮ้ยอันนี้มีนะบางคนชอบไป
สำคัญนะ
ใช
เปลี่ยน
สำคั
่
สถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ
ญนะ ไม่เอ้ยเอ้ยไม่ มันมากกว่านั้นพี่เก่ง
มันมากกว่านั้นพี่มันมีมากกว่านั้น
มันมากพี่เก่งพี่เก่งยังสวยยังโลกสวยนิดนึง
อ๋อเหรอ ไม่ไม่กล้าพูดว่าวิตถาร
มันมากกว่านั้น แต่คนไทยบางคนจะมองว่าวิตถารแต่บางทีมันอาจจะเป็นเทคนิคของเรื่องความสัมพันธ์อีกแบบ
แค่ชอบอ๋
ใช่คือ
หนึ่ง
ออ๋ออ๋ออ๋อ
วิตฐานเอาอะไรมาวัด ถ้าเกิด
คำ
อืม
ว่า
วิตถารเนี่ยคือเจ็บตัว
อืม
ในความรู้สึก
คือ
อืมอืมอืม
บุ๋มนะ
คือวิตฐานเอาอะไรมาวัด ถ้าเกิดว่ามันคิดว่าเป็นเรื่องของรสนิยม
เออ
ถ้ารสนิยมเราสอดคล้องกันเราก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่
อืม
แต่ถ้ารสนิยมเราไม่สอดคล้องกันเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ มันไม่ต้องวิตฐานหรืออะไรเลย
เออเออ
คือคอร์สอย่างเงี้ยไม่ได้สอนให้คนนอกใจอะ
อืม
เออ
แต่สอนให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนมีความสุขกันมากขึ้น
คงอยู่อ่
ใช
นี่คือเห
า
่
ตุผลทำไมบุ๋มถึงพาคุณกิฟมาที่รายการเพราะ
อือฮึ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าอ่ะหลายๆคนคุณผู้ชายเห็นด้วยหรือไม่บุ๋มถามอย่างนี้ก่อนว่าคุณอยากได้รับความสุขจากเมียคุณจริงๆหรือเปล่า
อืม เออ
อืม
แค่เนี้ยถาม
ค่ะอืม
จริง
บางบางทีวันเนี้ยที่ให้คุณกิฟมาไม่ใช่ให้ผู้หญิงรู้สึกดีขึ้นว่าเอออาจจะมีทางออกให้ผัวนั่นดีแต่ถามใจคุณผู้ชายที่ฟังรายการของเราสักนิดนึงว่าคุณต้องการให้ภรรยาดูแลคุณดีมากขึ้นไหมหรือใส่ใจกันมากขึ้นมีความสุขกับความสัมพันธ์กันมากขึ้นไหมนี่คือคำตอบ
แล้วแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
อืม
ถ้าคุณก็รู้ตัวว่าคุณกับสามีคุณก็ชอบพอกันดี
ค่ะ
เข้ากันได้ดี
เออ
แล้วคุณก็อยากมีชีวิตร่วมกันไปจนแก่จนเฒ่า
เออ
แต่ถ้าที่ผ่านมามันห่างเหินกันมาแล้วอ่ะ
แต่มันแต่ แต่มันขาดไปเรื่องเดียวอ่ะ
นิด
เออ
นิดนึง
นึง
เออ
อ่ะ
เออ
มันไม่คือมันกลิ่นมันเก่าไปแล้วถ้าผู้ชายมันบอกกลิ่นมันเก่าจับ
น้ำพริกถ้วยเก่า
เออเดินเฉียดยังรู้เลยว่ามันมุมไหนองศาไหนอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะสอนให้เป็นน้ำพริกถ้วยใหม่ค่ะ
เออ แน
เออมีคอร์ส
่
คอร์สพวกเนี้ยทำให้คุณเป็นผู้หญิงคนใหม่ในร่างเดิม
ให้ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเธอจะได้รับรู้ว่าที่ที่มาแถวฉันเนี่ยแหละมีสารพัดกลิ่นให้เลือกดม
อืมอืมอืม
อืม
เปลี่ยนกลิ่นวันละกลิ่นยังได้เลย
อืม อืมอืมอันนี้ถ้าถามกันนะคะอย่าง Trainer nalisa นะ มาเป็นเทรนเนอร์กิฟต์ เรียนด้านสื่อสารมวลชนมา
คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องว่าเรียนอะไรมา
อืมอืม
ต้องขอขออนุญาตเกริ่นยาวนิดนึง
อืม
เออ
เพราะเนื่องจากว่ามีกระแสด่ามาว่ากิ๊บเป็นอีโง่อีบ้า
อืม
เออ
นู่นนี่นั่นเหมือนคนไร้ความรู้
อ่า
อืม
เออ
เดี๋ยวบอกให้หน่อยก็แล้วกันว่าเป็นคนมีความรู้
มาเลยค่ะ
อืม
เชิญเลย
แล้วก็เป็นคนมีทางเลือกด้วย
อ่า
อืม
ไม่ใช่ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
กิ๊บเรียนสาธิตจุฬาค่ะ
อ่า
สอบเข้าเองด้วย
อ่า
อืม
อืม
แล้วกิ๊บก็เรียนโรงเรียนเตรียมด้วยเตรียมใหญ่สอบเข้าเองด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วกิ๊บก็จบนิเทศจุฬา
อ่า
อืม
เอก วาทวิทยา
ค่ะด้านการสื่อสาร
และสื่อสารการแสดง ค่ะ
รุ่นพี่รุ่นพี่ที่จุฬา
ค่ะ นะคะ
อ่า
เอ่อจบมาไม่ได้ทำอะไรด้านนิเทศเลย
ค่ะ
กิ๊บมาเป็นคนไอทีสิบสามปี
อืมเห็นไหม
กิ๊บเป็นคนไอทีระดับอินเตอร์นะคะไม่ใช่ระดับ local
ค่ะ ค่ะ
ระดับอินเตอร์เป็น coder เป็นโปรแกรมเมอร์ผู้หญิงที่อยู่ในในเขาเรียก foundation ภาษาไทยว่าอะไรก็ไม่รู้ใน
องค์กร
ค่ะ
มูลนิธิ
มูลนิธิ
อืม
คือในการทำ Open Source Software เนี่ย
เออ
จะจะต้องมีกลุ่มที่เป็นเป็นโปรแกรมเมอร์อาสาสมัครรวมตัวกันเพื่อเพื่อสร้างซอฟต์แวร์ให้คนใช้ทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นฟรีไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ใด
ใช่ถูกต้องเป็น Open Source ดังนั้นเนี่ยการที่จะมีกลุ่มโปรแกรมเมอร์พวกนี้เข้ามาได้ต้องเป็นคนเก่งระดับแบบกะทิกะทิมากเลยถึงจะเข้ามาทำซอฟต์แวร์ที่คนทั้งโลกใช้ได้
อืม อืม
ๆค่ะ
กิ๊บเป็นหนึ่งในหัวกะทินั้นค่ะผู้หญิง
อืม
คนเดียวในทีม
อืม
อืม
และเป็นผู้หญิงเอเชียและเรียนสายศิลป์
น่ะ อ่า
อืม
ฝึกตัวเองขึ้นมาค่ะมาอยู่ระดับนี้ได้ไม่ใช่สมองหมาปัญญาควายค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นคนที่มีปัญญาค่ะ
อืม
ไม่ใช่คนที่จะมาสร้างภาพแล้วก็จัดคอร์สดังเออใช่
หรือว่าจะมาหาเงินกับเรื่องอย่างนี้อ่า
ใช่ คือ field ไอทีก็อยู่มาแล้ว สิบสาม ปี
อืม
กิฟเป็นถึง Country Manager ให้บริษัทข้ามชาติ ในประเทศไทยกิฟเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ อืม
ดูแลการบริหารจัดการทั้งหมดของบริษัทนี้ในประเทศไทยคุมคนเป็นร้อยคน
เออ
เงินเดือนกิฟก็หกหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ข้างหน้าไม่ใช่เลขหนึ่ง
ค่ะ นี่ไงผู้หญิงเก่ง
นี่คือ นี่คือ background กิฟ
โปรไฟล์ดีเงินเดือนสูงมีความสามารถทำไมลาออกจากงานด้านไอทีที่กำลังรุ่งโรจน์มาจัดคอร์สให้คนด่าว่ามายุ่งอะไรกับการามาสูตรเรื่องบนเตียงเรื่องห้องนอน
อืม
กิฟไม่เคยเอาประวัติกิฟมาขายเลย
เออ
นามสกุลกิฟก็ขายได้ ทุกอย่างกิฟขายได้หมด
อืม
อืม
แต่ไม่เคยมาขายเลยเพราะอยากจะบอกว่าขอ ออกมาในฐานะผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เคยมีปัญหาชีวิตคู่มาก่อน
อืม
แล้วเข้าใจดีว่าเวลาชีวิตคู่มีปัญหามันทุกข์ทรมานยังไง
และไม่มีที่พึ่งด้วยใช่ไหมเออ
แล้วไม่มีที่พึ่ง
อืม
มันเป็นยังไง
เออ
อืม
ณจุดจุดนี้ เราจะทำให้คนไทยไม่ต้องไปตกระกำลำบากอยู่ในปัญหา และเรียนรู้คำว่ามีที่พึ่งคืออะไร
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์
อืม
ณจุดจุดนี้สิ่งที่กิฟทำมาเริ่มออกดอกออกผลมากพอ
ค่ะ
ศิษย์เก่าของกิฟหรือนักเรียนดีเด่นของกิฟที่เรียนประจำเขาเอาครอบครัวเขากลับมาได้แล้ว
ค่ะ เออ
หลายร้อยหลายพันครอบครัวเขาเอากลับมาได้แล้วเขาอยู่กันอย่างมีความสุขแล้ว
อืม
แล้วเขาลุกขึ้นมา ดูแลผู้หญิงที่กำลังเป็นทุกข์กันได้ค่ะ
อืม
อืม
เขาลุกขึ้นมาส่งต่อได้ค่ะ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องการ
น่าสนใจมาก
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันไม่มีใครคนหนึ่งปล่อยวางความเห็นแก่ตัว แล้วลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสังคม มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างไหม มันคงไม่มีค่ะ
อืม
กิ๊บเป็นผู้หญิงมีทางเลือก แต่กิ๊บเลือกแล้วค่ะ ที่จะมาอยู่ตรงนี้
อืมถามคุณกิฟหน่อยเอาอย่างนี้ตรงๆนะ บุ๋มเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนยังมีปัญหาตรงนี้นี่อยู่
อือฮึ
แล้วก็ยังอยากใจอะรักสามีอย่างเต็มที่ แล้วอยากจะดึงเขากลับมาหรืออยากจะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดสำหรับสามี
อืม ค่ะ
เขาสามารถไปขอคำปรึกษาคุณกิฟคุณกิฟคิดตังค์ไหมผมถามอย่างนี้เลย
ปกตินะคะเอ่อถ้าเข้ามาถามคำถามทั่วไปเนี่ย
อืม
ทีมงานเขาจะช่วยตอบให้อยู่แล้ว
อือฮึ
ในระดับหนึ่งตอนนี้ศิษย์เก่าก็กำลังจะเข้ามาช่วยตอบ
อืม
เพราะว่าไม่ทันมันมันเยอะมาก
อ่าคนเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็โดยปกติสมัยกิฟเริ่มใหม่
สาสามารถไปขอคำปรึกษาได้ที่ไหน
ๆก็เข้ามาที่แฟนเพจค่ะ Trainer Nalisa ค่ะ
ค่ะ อืม
T R A I N E R นะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นนะหน้าหน้าหน้าเฟซของเราให้
นลิสาค่ะ ทีเออเป็น trainer nalisa แล้วก็เข้ามาส่งข้อความนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดโชคดีจะกิฟจะได้ไปตอบ เพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนี้มันเยอะมาก
อ่าเข้าใจพวกมากันเป็นพัน
ใช่ ใช่ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยกิฟจะไม่มาถึงแล้วบอกว่าสมมติว่าใครโชคดีกิฟเข้าไปตอบ
อืม
ค่ะ
เราเห็นแล้วว่ามีความต้องการในการ coaching ส่วนใหญ่ก็จะไม่บอกว่านี่คุณมาโค้ชกันเดี๋ยวนี้โอนเงินมา
อืมคุณมาเรียนกันเลยคุณมาเรียนเลยดี
เออ
แล้วกิฟ
กว่า
เออ
จะไม่กิฟจะสอนกิฟจะบอกทีมงานทุกคนว่าอย่าทำอย่างนั้น
อืม
ไม่ให้ทำวันนี้ให้ทำเพื่อผลประโยชน์คนอื่นเป็นที่ตั้ง
อืม
แล้วผลประโยชน์ของตัวเองรองลงมา
เพราะชีวิตเขาก็ลำบากมากพออยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไว้เขาเถอะถ้าเกิดใครโอเคใครใครมีใครมีตังค์หรือว่ามีเกินอ่ะมีเกินที่พอจะไปเรียน
ต่อต่อให้มีต่อให้มีตังค์กิฟก็ไม่เอา
ค่ะ
อืม
หลายคนเดินมากลางงานถามกิฟว่าพี่เรียนอะไรดี
อืม
อืม
กิฟไม่ตอบเลยว่าพี่เรียนอะไรกิฟถามว่าพี่ชีวิตพี่เป็นยังไงตอนนี้
อืม
เล่าให้ฟังสิ
คือมันมันต้องเรียนตามที่ตัวเองต้องการจริง
ปัญหาเราคืออะไรแก้ให้ถูกจุด
มัน
ๆอืม
ค่ะ
ไม่ใช่แบบ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
อืม
เออ
บางคนเนี่ยเพิ่งหย่ามาสองอาทิตย์
อ่า
ถามกิฟว่าจะเรียนอะไรกิฟบอกไม่ต้องเรียน
อืม
ไม่ต้องลงอะไรเนี่ยเก็บเงินไว้ซะมาโค้ชกับกิฟก่อน
อืม
อืม
ถูกกว่า แล้วเดี๋ยวพอจิตใจคุณดีขึ้นมุมมองคุณเปลี่ยนไปเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าคุณอยากจะไปไหนกับชีวิตแล้วเราไปเติมในสิ่งที่จะช่วยคุณไปถึงเร็วขึ้นดีกว่า
อืม
อ่ะ
กิฟต่างหากจะเป็นคนหยุดให้คนไม่ซื้อคอร์สกิฟ
อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าแก้ปัญหาจุดเล็กนิดเดียวที่ไม่รู้ถูกไหมคะแล้วทำให้รู้เนี่ยความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวเนี่ยมันจะได้ยุติลงตั้งแต่เนิ่น
ค่ะ
ใช่คือเหมือน
อืม
ๆอืม
คุณบวกลบคูณหารความสัมพันธ์คุณได้อะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณมีแต่โจทย์แต่คุณ
อืมฮึ
ใช่
ไม่รู้จะบวกลบคูณหารยังไง
โอ้โหไอ้นี่เดี๋ยววันนี้ก็ไม่กลับบ้านอีกแล้วเดี๋ยววันนี้ก็หงุดหงิดใส่เดี๋ยววันนี้ก็สะกิดเดี๋ยววันนี้ก็แบบอ่ะมาฟึดฟัดใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่
เออมีแต่โจทย์ปัญหา
เสร็จแล้วพอคุณไม่คุณไม่รู้ว่าคุณจะบวกลบคูณหารยังไงผลลัพธ์มันก็เลยผิดเพี้ยนไปหมดซะทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้า เรียนในที่เปิดเผยเช่นสัมมนาตามโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
สังคมไทยเนี่ยอาจจะยังยอมรับไม่ได้หรอกถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาจัดกันโอ้โหเป็นฮอลล์ใหญ่ grand ballroom เลยใช่ไหม
ใช่โอ้ยลาสเวกัสคนมาเรียนแบบเป็นหมื่นคนน่ะ
เออ ค่ะเอ่อเพื่อที่จะรักษาชีวิตครอบครัวเอาพูดง่ายๆแหละจะให้คู่ชีวิตฉันมีความสุขที่สุดมันคือการซื้ออนาคตเลยนะถูกป่ะ
อืม อืม อืม
เออ
อ่าพี่พี่เก่งพูดได้ดีค่ะ
อืม
เราลงทุนกับอนาคต
ใช่
คนมาถามกิฟว่าอุ้ยคอร์สราคาเท่าไหร่แพงไปไหม
อืม
กิ๊บบอกว่าคำว่าถูกหรือแพงไม่มีจริง
ค่ะ
มันเกี่ยวกับคำว่าคุ้มไม่คุ้ม
อืม
อืม
ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณประเมินมูลค่าความสัมพันธ์คุณไว้เท่าไหร่
อ่า
อืม
แล้วคุณจะอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นระยะเวลานานแค่ไหน
อ่า
อืม
คุณอยู่กับผู้ชายคนนี้จะกี่ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สี่สิบ ปี
ค่ะ
อืม
คุณเอาค่าคอสทุกคอสมารวมกันก็ได้ แล้วหารด้วย
อืม
สี่สิบ ปี
ค่ะ
มันเหลือเท่าไหร่
อืม
แล้วความสัมพันธ์ที่คุณประเมินมูลค่าไว้เท่านั้นเหรอ
อืม
Pre-wedding ใช่กิฟเข้าใจ
ค่ะ
หลายๆคนชอบไปถ่ายกัน
อืม
เออ
มันเป็นเงิน
ราคานี่เท่ากับพรีเวดดิ้งเลยนะพี่ว่า
ถูกกว่าอีกค่ะ
มันคุ้มมาก
เออ
ถูกกว่าอีก
เลยอ่ะเออการที่จะทำเออ
ถูกกว่า pre-wedding อีก กิฟไม่ได้บอกว่า pre-wedding ถูกหรือแพง แต่กิฟกำลังจะบอกว่าที่คนลงเงินมหาศาลถ่าย
ค่ะ
pre-wedding ก็เพราะว่าเขาเห็นว่าคุ้มไงคะ
อืม
อืม
และเขาคิดว่าชีวิตมันจะสวยงามยาวต่อไปเออเออ
อยากได้ภาพเก็บไว้สักครั้งหนึ่ง
สิ่งที่เขาพึงพอใจคือการได้มีรูปสวยๆตั้งหน้างาน หรือว่าเปิดลงโซเชียลแล้วคนชมว่าสวยกันจังเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ค่ะ ค่ะ แต่
อืม
มันไม่มีหรอกสิบท่วงท่าลีรารักเร้าใจ
<laughs> เอาอย่างนี้ถามเลย
<laughs> เมื่อ
ถ้าเกิดขอคำปรึกษาไปที่ไหนนะ
แฟนเพจ
แฟน
ไป
ใช่ไหม
เฟซบุ๊ก
ที่แฟนเพจค่ะ แต่แต่เล่าปัญหาคุณมาสั้นๆก่อนนะคะ
อืมอืม
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวทีมงานจะจัดลำดับเนาะไม่ใช่ทุกคนได้คุยกับกิฟ
อืม อืม
ตอนนี้กิฟกำลังขอความช่วยเหลือจากศิษย์เก่าหลายๆท่าน
อืม
เข้ามาช่วยตอบปัญหาแทน
คนที่ประสบความสำเร็จแก้ปัญหาตัวเองได้แล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยงช่วยแก้ปัญหาให้ผู้หญิงที่กำลังเจอปัญหาอยู่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เพราะว่าไม่ทันจริงๆ
อืม
อืม
นะคะ แล้วแต่ว่าถ้าใครที่บอกว่า เอ้ยแบบปัญหาเร่งด่วน
ค่ะ
อืม
แล้วเงินไม่มีปัญหา เวลาไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ ยินดีที่จะพัฒนาตนเอง ก็บอก
อืม
อืม
มาเลยว่าต้องการโค้ช เงินไม่เป็นปัญหา
ค่ะ
เวลาไม่เป็นปัญหา แล้วต้องการเปลี่ยนแปลง
อืม
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะได้คุยกัน
แล้วก็มีเป็นคอร์สพิเศษส่วนตัวด้วยใช่ไหม
อืม
เป็นการ coaching ส่วนตัวซึ่งกิฟต้องบอกไว้ก่อนว่า
อ่าอ่า
coaching ส่วนตัวครั้งแรกกับกิฟก็ไม่ได้คิดตังค์
อืม
อืม
เพราะครั้งแรกกับกิฟกิฟจะคุยทางโทรศัพท์ก่อนเพื่อประเมินผล
ค่ะ
อืม
และให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
เออ ค่ะ
ค่ะ
อืม
กิฟว่าเรื่องเงินมันมาที่หลัง
อืม
แต่เรื่องว่าเราจะเดินไปในเส้นทางนี้ด้วยกันได้ไหมสำคัญกว่า
ถูก
อืม
ถ้าเราถ้าเราจะทำให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ มันไม่ใช่กิฟทำงานคนเดียวหรือเขาทำงานคนเดียว
เออ
เราต้องทำงานไปด้วยกัน แล้วมันใช้เวลาได้
อืม
ถ้าคุณผู้หญิงกลัวๆกล้าๆแบบเดี๋ยวแบบพอมาเข้าคอร์สแล้วเจอเพื่อนรู้ที่บ้านรู้นี่ถอย
อืม
กลับไปทำไง
ก็จริงๆสุดท้ายอะนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม
วันนี้ถ้าเกิดคุณกล้าเผชิญกับความจริง คุณจะสามารถสร้างความจริงใหม่ได้
อื
ไม่แน่นะฟังจากรายการเนี้ยคุณผู้ชายฟังกันเยอะอาจจะส่งเมียมาได้ก็ได้นะ
ม อ่า
รู้ไหมว่ามีผู้ชายหลายคนเขียนมาขอบคุณกิฟ
อืม
บอกว่าขอบคุณมากที่ให้เมียคนใหม่กับผม หมายความว่าเมียคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ
อืม
อืมอืม
อืม
ผมมีความสุขขึ้นเยอะ ขอบคุณที่ช่วยให้ครอบครัวเรากลับมา
อืม
อืม คือความรักมันมีอยู่เต็มเปี่ยม
แล้ว
ดังนั้นคุณ
อยู่แล้ว
ใช่
ผู้ชายคะ
ใช่ไหมมันอยู่แค่
คุณผู้ชายคะ
คลิกเดียว
ส่งมาเรียน <laughs> เจ๋งๆ
<laughs> คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะแหมดูฉัน
จะอายจะเออจะแบบอะไรเงี้ย
ได้ ด้อยประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยอืม
ในในนั้นจะมีแต่ผู้หญิงซะส่วนใหญ่ถูกไหม
ไม่ใช่ส่วนใหญ่ผู้หญิงทั้งนั้นค่ะ
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอ่าปลอดภัยแน่นอน
อ่า ก็เรียกเป็น
ผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นแล้ว
อ่า
อืม
ก็แค่ทีมงานก็เป็นผู้หญิงยกเว้นคนสอนในบางจุดบางเรื่องเราต้องเป็นผู้ชาย
เรื่องเรื่องที่จะไปไปพูดคุยนี่เป็นความลับแค่ไหน
เรื่องที่ไปพูดคุยเป็นความลับแค่ไหนทุกอย่างเป็นความลับหมดค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่มาโค้ชกับกิฟ
อืม
อืม
สิ่งหนึ่งที่กิฟไม่เคยทำนะคือการมาถ่ายภาพบรรยากาศการโค้ชในห้องโค้ชกิฟ
อืม
อืม
กิฟไม่เคย
อืม
ไม่บันทึก
ไม่บันทึกไม่อะไรเลยไม่มาแบบให้ดูภาพบรรยากาศการโค้ชหรือว่ามาแพลมๆให้ดู
อืมอืม
กิฟถือว่า ความความลับ
เป็นส่วนตัว
เป็นส่วนตัวนี้สำคัญ
อืม
อืม
มากลงทะเบียนเรียน Kama Sutra series ไม่ได้ขอชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
อืมอืมอืม
เอาชื่อ Facebook มา
อืม
ค่ะ
แต่ว่าวันที่มาแสดงตนต้องขอถ่ายรูปบัตรประชาชนเพราะว่าเรามีการฝากของ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ไม่ให้เอามือถือเอาเครื่อง
อืม
อืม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 
มือสื่อสารเข้าไปเลยเขากลัวอัดเทป
กลัวไปกลัวไปแอบไปถ่ายรูปคน
อ่า
ถ่ายรูปอัดเทปคน
อื่น
เดี๋ยวไม่ใช่ไปถ่ายรูปคนอื่นแล้วไปโพสต์ว่านี่ไงมีคนดังเป็น
อื่น ใช่ ใช่ใช่
<laughs> เป็นลูกค้า
คนดังมาเรียนนวดกับอืม
ถูกต้องแต่ว่าต้องถ่ายบัตรประชาชนเพราะว่าเกิดของหายเดี๋ยวจะได้
อ่าอ่า
ตาม
ตาม
ตามตาม
คืนได
ถูก้อืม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 
คืนได้แค่นั้นเองแต่ทุกอย่างเคารพสิทธิ์
อืม
กิฟจะไม่เคยเปิดเผยอะไรเลย
อืม
อืม
แล้ว เราจะไม่ชอบเล่าเอายกตัวอย่างเคส
อืม
ขึ้นมาเวลาไลฟ์
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็สืบได้
ว่า
ใช่
ว่ามันเป็นใคร
ว่าเป็นเรื่องของ
อื
ของใครดัง
ใคร
ม
นั้นเนี่ยจะแบบพยายามบิดซ้ายบิดขวาแล้วแบบบิดเบือนเยอะ
อ่ะอันนี้อย่างครอบครัวพี่เก่งเองเลยนะเอาตัวอย่างง่ายๆเลยว่าคุณพ่อไปมีกุ๊กกิ๊กอ่าคุณแม่ไปตามเอาคืนด้วยว่าฉันรักของฉันอย่างเงี้ย
อืม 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 ค่ะ
มันก็ กลับมาอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขเหมือนเดิมแต่ก็คืออยู่กันเพื่อลูกตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่สังคมไทยจะเจอแบบเนี้ยพ่อแม่อยู่ด้วยกันเพื่อลูกถูกไหมคะเออ
อืม
มันมีเส้นบางๆระหว่างเพื่อลูกกับเอาลูกเป็นเครื่องมือในการต่อรองความสัมพันธ์
นี่ไงถึงบอกว่ามัน
อืม
มันมีเส้นบางๆ
ต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะ
บางครั้งเนี่ยเราเอาแค่คำว่าเพื่อลูก
อืม
มาเป็นคำที่ใช้แล้วฟังดูสบายใจและดูเป็นคนดีมากที่สุด
ค่ะ
ที่จะทำร้ายสามีและเรียกร้องทุกอย่างเท่าที่เราอยากจะทำได้
เออ
โดยที่จริงๆแล้วไม่เคยเดินไปถามเลยว่าลูกรู้สึกยังไง
นี่แหละค่ะ
และเอาความ
นะ
เป็นสิ่งที่
รู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง
คุณผู้หญิงควรจะไป อืม
เออ เอาละถ้าเช่นนั้นนะคะใครที่อยากจะไปปรึกษาก็เชิญ
ที่ Facebook
ใครวันนี้คือให้เห็นภาพกันชัดเจนว่าสังคมไทยเราเปิดรับกันจริงๆดีกว่าค่ะว่าณวันนี้เรามีปัญหาครอบครัวกันยังไงและผู้หญิงเนี่ยต้องเผชิญอะไรบ้างและคุณผู้ชายต้องกล้ำกลืนยังไงบ้างเราเราพูดถึงสองฝ่ายเลยนะเราไม่ได้
ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่
ใช
แบบว่าเอออาจจะเข้าข้างแต่ผู้หญิง
่
คุณผู้ชายก็ควรจะได้ความสุขเออ
แต่ละ คุณผู้ชายอาถูกนะคะทำงานมาอย่างหนักคุณควรจะได้ความสุขแล้วก็ชีวิตที่
อืม
happy ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยสามารถยินดีให้คำปรึกษาได้นะคะแล้วก็เพราะว่าคนที่พูดเรื่องนี้
ค่ะ มีทั้งคอร์สเปิดตัว
ดิฉันเพิ่งเจอคนนี้คนเดียว
คอร์สออนไลน์มี coaching ส่วนตัวมีหลายรูปแบบ
อ่า เพราะไม่งั้นคุณต้องไปเจอ
มีหลายอย่าง
อืมอืมอืม
จิตแพทย์ ซึ่งไม่ใช่ตรงทางแต่แค่จะทำให้คุณสงบมากขึ้นแค่นั้นเองดังนั้น
ค่ะ
ไปปรึกษาก็ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงลิงก์ให้อะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ลิงก์ตรง Facebook ให้ว่าจะไปยังไงต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ
ค่ะยินดีค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าเทรนเนอร์
นา
นา
ต้องใช้คำว่า
ริสา
ริสาจะเรียกว่า
เทรนนักศึกษานะคะ
trainer nalisa หรือครูกิฟก็ได้
เออครู
อ่
ค่ะค่ะ
กิฟนะแล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรกันละ
า
ใช่
กันนะคะ
ค่ะ
ฉันฉันเอ่อดิฉันเรียกว่าครูกิฟคนสวย <laughs> เออ
<laughs> ค่ะ ก็เอ่อมีฝากให้สั้นๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
กิฟอยากจะพูดว่าถ้ามีเคยมีแม้สักครั้งหนึ่งที่คุณเคยบอกว่าเขาคือคนดี
อืม
และคุณก็คืออยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา
อืม
ถ้าถ้ามันเคยมีเหตุผลนี้เกิดขึ้นแม้เพียงครั้งหนึ่ง ทำไมเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกสักครั้งล่ะคะ
อืม
แน่เอาละประทับใจจังเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับ
อืม
ค่ะ
ครูกิฟนะคะที่มาถึงรายการของเราแล้วก็ทำให้หลายๆคนมีความหวังกับชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นขอบคุณมากค่
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ แล้วก็วันนี้ห้องรับแขกของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องล่ำลาคุณผู้ฟังไปแล้ว เจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะสามทุ่ม
ทุ่ม
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
คำถามที่ใครต่างค้นหาความหมายที่แท้ของคำว่า ความ